การรักษาศีลอุโบสถนี่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงว่ามีอนิสงส์มากมายเพราะว่าเป็นการเสียสละความยินดีความยินร้ายความเพลิดเพลินมัวเมาในกิเลสกรรมวัตถุกรรมต่างๆ ก็จึงสามารถรักษาอุวบสถสินได้ถ้าจิตใจยังโฟกันอยู่ในกิเลสดังกล่าวว่ามานั่นน่ะก็จะรักษาอุวบสถสินไม่ได้เลยเพราะนั้นผู้รักษาอุวบสถศินนี่ก็ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจฟักใฝ่ในความสงบมุ่งหวังให้ได้รับความสงบทั้งกายทั้งวาจาทั้งจ,จิตใจ ได้ความสงบระงับทั้งตาหูจมูกกลิ้นกายใจตาก็ไม่ประสงค์ที่จะไปมองดู <c oughs> รูปสวยๆงามๆต่างๆเสียงก็ไม่ประสงค์ที่จะฟังเสียงอันไพเราะพริ้ง <c oughs> กลิ่นก็ไม่ประสงค์ที่จะสูดกลิ่นอันหอมหวนชวนชื่น รถก็ดีก็ไม่ประสงค์ที่จะไปติดอยู่ในรถชาติของอาหารต่างๆรับประทานอาหารก็เทียงแต่ว่าประทังชีวิตอยู่ไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นร่างกายอันนี้ก็ไม่ต้องการสัมผัสอ่อนนุ่มนิ่มเช่นที่นอนผูกเบาหม้อนอ่อนนุ่มนิ่มต่างๆมาน,นี่ก็ไม่ปรารถนาอ่า นอนในที่นอนที่ไม่ผิดจากพุทธบัญญัตินั้นเช่นที่นอนที่ไม่ได้ยัดด้วยนุ่นและสำลีและวิจิตงามต่างๆเนี่ยยัดด้วยสิ่งอื่นนั้นไม่ห้ามทางจ,จิตใจเมื่อได้เว้นจากความยินดียินร้ายต่างๆดังกล่าวมานี้แล้วใจของผู้นั้นกย็ยอม เป็นกลางอยู่ได้นี่แหละการรักษาอุโบสถคือพยายามรักษาใจเป็นกลางอยู่ชั่วระยะเวลาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งผู้ใดทำใจได้อย่างว่านี้เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าได้อานิสงส์มากการรักษาอุโบสถนี่เพราะว่าคนเรานี่แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยที่จะรักษาใจของตนให้เป็นกลาง อยู่สม่ำเสมอไปได้ในมันยากเต็มทีเพราะว่ามันมีสิ่งมายั่วให้เกิดความยินดียินร้ายอยู่เสมอเว้นเสียแต่ผู้ใดที่ตั้งใจรักษาศีลอ,อนับแต่ศีลอุโบสถไปแหละตลอดถึงศีลสิบศีลสองร้อยี่สิบเจ็ดถ้าผู้รักษาศีลเหล่านี้จริงๆ่ะ นั่นแหละถึงจะทำจิตให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งได้ก <k> <sc Stuart> <C Croatia> ารพยายามทำจิตใจให้เป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่นะนี่แหละเป็นทางพ้นทุกในพระพุทธศาสนานี้ให้พึ่งพากันเข้าใจอันบุคคลผู้ที่ไม่เข้าใจในหลักธรรมอย่างแน่นอนอย่างนี้เนะี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไรสงสัยลังเลเอ,อ,อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรสงสัยลังเลถ้าผู้ใดสมรวมจิตทำจิตของตนให้เป็นกลางอยู่ได้อย่างนี้เช่นอย่ญญางว่าเมื่อเวลามีอารมณ์ที่น่ายินดีมากระทบเข้าก็ไม่หลงยินดีเพลิดเพลินไปตามเมื่ออารมณ์เมื่อเรื่องที่น่ายินร้าย มากระทบเข้าก็ไม่หลงยินร้ายไปตามอารมณ์นั้นๆเรื่องนั้นๆอ,อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้มีใจเป็นกลางอยู่ได้ถ้าแบบที่ว่าเมื่อไม่มีเรื่องอะไรมากระทบใจจึงเป็นกลางอยู่ได้ขั้นเมื่อมีเรื่องต่างกระทบเข้ามาแล้วใจก็เอียงไปเอียงมาอย่างนั้นไม่ถูกต้องไม่จัดว่าใจเป็นกลาง คำว่าทำใจเป็นกลางในทีน่นี้ในเวลาปกติก็ให้เป็นกลางอยู่อย่างนั้นในเวลามีเหตุอะไรกระทบกระทั่งมาก็รักษาความเป็นกลางให้ได้อย่าให้มันหวันไหวไปตามเหตุนั้นนั่นมีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตไว้ให้ได้นี่นะจึงเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามทางสายกลาง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นมรรอันมีองค์แปดประการนั่นนะเมื่อตีความหมายลงไปแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติตามมักมีองค์แปดประการนั่นะมีใจเป็นกลางพร้อมด้วยปัญญาความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นในใจการที่จะทำใจเป็นกลางอยู่ได้ก็อาศัยปัญญาอย่างว่านั่นแหละ ใช้ปัญญาสอนใจไปสอนใจให้มันรู้สภาพของสิ่งทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมีขึ้นอยู่ในโลกอันนี้เนะี่ยในสำนวนธรรมะทันเรียว่าสังขารสังขารนี่แปลว่าสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมานมันก็จะมีอะไรเราลองสังเกตดูพิจารณาให้ดีสิ่งที่ ถูกปรุงแต่งขึ้นมามันก็มีอยู่สองประเภทคือประเภทที่มีวิญญาณครองนั้นอีกประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งนั่นไม่มีวิญญาณครองคนและสัตว์เดีัจชฉานต่างๆว่นนี้ทันเดียวว่าสังขารที่มีใจครองต้นไม้ภูเขาหินทรายกรวดดินน้ำไฟลม หมนี้นะเรียกว่าเป็นสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองเทมันก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นสังขารทั้งสองประเภทนี้เมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็มีแปรปวนไปในที่สุดก็แตกดับลงเมื่อเรานั่งภาวนาเองเราก็กำหนดพิจารณา ให้เห็นสังขารสองประเภทนี่แหละโดยแจมแจ้งโดยปัญญาเพราะมันมีเท่านี้จริงๆนะโลกสันนิวัติอันนี้นะไอบุคคลผู้ไม่ได้ภาวนาไม่ได้เจริญปัญญาพิจารณาหเห็นตามเป็นจริงก็หลงหลงสังขารเหล่านี้เองไม่ใช่อื่นได้บางคนหลงถึงกับต้องไ,ไปทำบาปทำกรรมบางคนก็หลง ไม่ถึงกับได้ทำบาปทำกรรมแต่ว่าหากจิตถักถอนออกจากโลกอันนี้ไปไม่ได้จิตถักฝูกพันอยู่กับโลกกับสังขารสองประเภทเหล่านี้แหละถอนตัวออกไม่ได้นี่ความเกาะความคล้องของจิตใจเนี่ยมันมีอยู่สองสามขั้นตอนอย่างนี้ให้พากันสันนิฐานดูให้ดี อาขั้นตอนเบื้องต้นนั่นน่ะจิตนี่ถอนได้แล้วหรือ,อยังอพิจารณาดูนั่นแหละขั้นตอนเบื้องตอน้นที่ว่าจิตเข้าไปยึดสังขารที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองนั่นแหละเป็นเหตุให้ได้ฆ่าสัตว์ได้ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกลาม่าวมุสาวาตดื่มสุราเมรยัยกัญชายาฟินเฮโรอีนต่างๆวันนี้นะ เนี่ยใจที่เข้าไปยึดสังขารสองประเภทนั่นนะประกอบไปด้วยความหลงความไม่รู้เท่าก็เป็นเหตุให้ได้ไปทำบาปไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอย่างนี้ในใจของเรามีไหมให้คําพิจารณาดูถ้าว่าไม่มีก็เป็นอันว่าไม่ได้หลงในสังขารสองประเภทนั่นในขั้นนั้นบัดนี้ ตนได้พิจารณาเห็นอย่างไรล่ะสองสังคานสองประเภทเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็เห็นว่าไม่เที่ยงนั่นแหละทุกคนก็ยอมลงความเห็นเมื่อเมื่อมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขหรือเป็นสุขมันเป็นทุกทนได้ยากลำบากทุกคนก็คงจะเห็นอย่างนี้แหละเมื่อมันเป็นทุกทนได้ยากลำบากนั้นมันเป็นตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวตนเพราะว่ามันบังคับไม่ได้ถ้าเป็นตัวตนของตนแล้วต้องบังคับได้จึงถูกต้องก็ถ้าว่าไม่ใช่ตัวตนของตนแล้วควรหรือที่จะมาหลงถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเราไม่ควรเลยมเมื่อเป็นเช่นนี้ก็สมควรที่จะ รู้เท่าตามสาภาพความเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามเรื่องของมันใจอย่าไปหลงยินดียินร้ายอย่าไปเสียใจดีใจกับสังขารทั้งพวงเหล่านั้นสังขารท้งพวงเหล่านั้นมันแปลปรนไปอย่างไรทั้งภายในและภายนอกก็อย่าไปเสียใจเศร้าโศกกับมันนั่นแหละถ้าสังขารทั้งพวงเหล่านั้น มันจเจริญง,งอกงามขึ้นมาก็อย่าเพลิดเพลินอย่าหลงละเริงไปตามเพราะว่าถึงแม้มันจเจริญรุ่งเรืองขึ้นมันก็ตั้งอยู่ไปชั่วระยะหนึ่งเมื่อหมดเหตุปัจจัยมันจวนจะหมดแล้วมันก็สุดโทมลงไปเหมือนอย่างร่างกายนี่แหละเมื่อบุญกุศลมันล่อยหลอลงไปแล้วร่างกายนี่มันก็สำรุดสุดโทมไป ความชลาภาพก็ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะนั่นแหละการที่ร่างกายนี้มันสุดโทมลงไ,โลไปโรคภัยเบียดเบียนบ้างความแก่ครอบงำบ้างมมนีนั่นที่บอกแล้วว่าบุญมันใกล้จะหมดแล้วบุญที่รักษาร่างกายอันนี้อยู่นะมันน้อยลงไปแล้วเตือนตนเข้าไปอย่าประมาทบุญมันใกล้จะหมดแล้ว เมื่ออยู่นานวันนานเดือนไปนานปีไปบุญกุศลอันนั้นมนก็ร่อยหลอไปโดยลำดับร่างกายนี้ก็ทุดโทรมไปเรื่อยๆผู้ไม่ประมาทเจริญภาวนาอยู่เสมอแล้วก็ย่อมตามรู้ตามเห็นสังขารร่างกายทุกส่วนทั้งภายนอกภายในทั้งงาบทั้งละเอียดอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปตามรู้ตามเห็น ตามความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นไม่หลงมันหมายความว่าอย่างนั้นเมื่อไม่หลงมันแล้วมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจอะไรจิตใจมันก็ตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศลตั้งมั่นต่อความจริงเราเอาความรู้จริงนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่แบบนี้นะเมื่อมันรู้จริงมันจริงใจแล้วใจมันก็ไม่หวั่นไหว ถ้ามันไม่รู้จริงอ่ะมันไม่จริงใจแล้วมันก็วันไว้แหละจิตดวงนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองตอบตัวเองสอนตัวเองให้มันจริงใจลงไปจริงๆอย่างนั้นถามตัวเองว่าจริงหรือยังอ่ะเรื่องอย่างนี้นะแล้วตนจะตอบตนว่าอย่างไรอ่ะถ้าตอบลงว่าจริงเมื่อมันเห็นจริงเห็นแจ้งมันก็ตอบตัวเองได้ว่ามันจริง เมื่อจริงอย่างนี้ก็ไม่สงสัยแล้วนั่นไม่สงสัยในเรื่องความตายความพัดพาจากกันและกันในโลกสันิวาตอันนี้เราภาวนาเห็นอยู่ทุกคืนทุกวันนะมันก็ไม่เกาะไม่คล้องแม้เราจะอยู่ร่วมกันไปตลอดไปอย่างไรก,ก็เท่ากันกับว่าตัวอยู่คนเดียว เพราะว่าจิตใจตนไม่คล่องอยู่กับคนอื่นและสิ่งอื่นนี่ต้องทำตนให้เป็นคนผู้เดียวอย่างนี้มันจึงจะพ้นจากทุกข์ภายในสงสารอันนี้ไปได้เราทำจิตใจให้เป็นดวงเดียวแต่มีบุญมีกุศลมีคุณพระระัตนาไกลเป็นที่พึ่งอยู่มันก็ไม่ว่าเวใจ นั่นแหละเวลาจะตายก็ไม่ว่าเวีเพราะเรามีที่พึ่งอยู่แล้วอย่างนี้นะคนไม่มีที่พึ่งอยู่ในใจแล้วเวลาจวนจะตายนี่มันว่าเวใจเดือดร้อนแล้วคล้ายๆกันกับว่าจวนจะตกลงไปในเหวอย่างนี้นะ